สบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดี FC ของบ่าวกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องออกมาเกี่ยวเขาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง ทางหน้ายายเงิงกะ ทางหน้ายายเงิงกะเหลือแต่เขาทะเลซุกเนาะพี่น้องเนาะกำลังเหลืองหน้ายายเงิง หน้ากัปตันกะเหลือ7ไห่พี่น้องหน้าแม่บ่าวกัปตันเหลือ7ไห่ ตอนนี้กำลัง
สมเด้
พี่น้องตอนนี้กำลังอ่ะนะอู้ ตกคนา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ตอนนี้กำลังกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
พี่น้องสบายดีป่ะลุง
เพื่อนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้าน้ำกันแซ่บๆอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ
ข้าวเช้าเด้อนี่
มื้อนี้สาวสุยน้องดาวมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
ก้อยกุ้งต้มไข่
<coughs> ก้อยกุ้งต้มไข่ไก่แจ้พี่น้องเอ้ย
อันนี้เท่าใด
ไข่ห้องละ
ไข่ไก่แจ้ได้ไข่ไก่หั่งได้บ่แม่นไข่ไก่อันในแตะ
อืม
ไข่หั่ง โซนแล้วจะลูกสามโต
โอ้ยมันมีลูกได้นะคะแนนนั่นนะ
บตับไม่ทุก
บ่ ยายบ่ได้กิน
เดี๋ยวโอ้ยไข่ล้นระบาดตายแล้ว
แม่มันบ่ยังไงวะ
เออเป็นไข่เขาโอ้ยมันบอกออกแล้วกันเป็นไข่เขาฮะ
มันหน่วยนึงเล่นแล้วรอทางหนึ่งเห็นอยู่
กินนำกันก็ได้พี่เนาะ น้ำกินอะไร
ไข่ไข่ไข่มัน
อันนี้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ใหม่ก็มีของเอาเบิด
นี่หน้านี่ไข่ใหม่
เอาไข่ใหม่ให้ดาวเนี่ยมีต้นนี้ลูกบอกนี่
เอาน้ำผ้านี่ห้ามบ่อยากไข่ใหม่
เอาไข่เก่าต้นดำหนึ่ง
ไข่เก่ามัน
ไข่เก่ามันแซ่บมันจางหั่ง
ข้าวหมักหรือข้าวบักหนูนะ มันบ่แม่นได้หนูมันดุนดำได้นี่
<laughs>
รุ่นน้ำหมักได้รุ่นนั่นนะ
รุ่นลูกเลยตัวน่ะเออบ่แม่น
รุ่นหอมกลุ่มบ่
บ่กำลังดีเลยซ้ำนะ
มาบ่คนเนาะ
ไม่แหลมเลยอันนั้น
ก็หมายแล้วลูกเอ้ย
โอ้ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลืม
โอ้ยไปตัด
แช่
วิวทุ่งไห่ทุ่งนาพี่น้อง หน้ากัปตันกับ เหลือ7ไห่พี่น้องบานนี้แล้วแหละไห่หนึ่งไม่ชอบ
ลามยังบ่ได้ลงมา
รุ่นลูก
สลามเด็กเลี้ยงงัวดอกสลาม
เนี่ยสนามมันบ่ทันได้เกี่ยวของผู้ก่อนะ
มันหายไปสลาม
ที่เราเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพวกโกกนะชู
ร้านอะไร
เด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงวัว
เลี้ยงงัว มันก็ไปเลี้ยงมันก็ไปเลี้ยงแต่งัวทั้งงัวก็ยังบ่อยากกุ้ม
สลามเนาะวังสื่อสลามนะ
แต่ชื่อมันก็สลาม
บ่ได้มาคืนนี้ด้วย ทางฟ้าแบบไปแล้ว
ตามเปิงมันนะสลาม
อีบอลคุณเที่ยวจะไปเอามวย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวของหางวกเห็นเนาะ
ก้อยกุ้งพี่น้อง
แนะนำด้วยแม่มีหยังแหน่
ต้มไข่ ไข่แจ้แล้วก็ก้อยกุ้งขัวกุ้ง
เออ
แก้วแล้วก็อันนั้นพัก
มาแข่งว่าโปก
มาแกล้งหัวโปก
พูนซ้ำค่อยพอมันจะขัก นั่นใครนะนะ <laughs> น้ำเจ้านะใน
อ่าฮะ
นี่มันบ่แม่นไข่อยู่ในอัน
มือเจ้านะ
ตายแล้วไข่อยู่ในส่งมันก็บ่เป็นตะกิน
ไข่แล้วมือมาหาวะ
คือมันกลายเป็นโตแล้วเว้ย
เลยเฮ้ย
บ่ได้เขาว่าใครอยู่น่ะพูดว่าใครเหี้ยบ่กูถือมาอยู่ไส มีแต่ปลา
ก้มหาไข่เด้
ใครอยู่เดียวมันยังว่าหันหน้าใครนั่นน่ะ
เอาสิใส่มือเจ้าจำแนมถูก
<laughs>
โป๊ะ
โบใส่
ปึ้ง ปึ้งบ่
ซอฟปิ้ง
เป็นไง
อืม
โป๊ะปึ้งไปทางไหนไปแต่ซ้ายไปไหน
ยังบ่ตายแต่ก็เอาได้
มันเนี่ยเขาอยู่เฮาอยู่เนี่ย
มันแต่บักซิ่งและโซ่อยู่
เขาอยู่นะแต่ต้องไปซื่อๆไปเรียนจะจือ
โอ้ยนอนอยู่คนเดียวขึ้นบ่ขึ้นขึ้นน่ะ
บักโด มาเต้
อืม
ขึ้นเขานอนในเรือนก็
อะไร
มาเต้ไปอยู่พวก
มันนอนบ่ดี
นี่มาไผนี่มาแล้วนี่
แป้งเขากับบริเกลือเพิ่น
เป๊ปซี่
โอ้
มีสื่อเบิดมาแต่
พันมันอาเต้ยังมีแต่หูตุบๆตีบ
อืม อันนั้นจะพันมาแต่ใจมาไฮโซ จะไม่เห็นกับปูดวิทย์จะมาเฮ้า จะสิเป็นจะสิตาย
เบี้ยถึงทุนออก
ๆเออ
มาบ่เคยอัน
ตายแล้ว
ออกนอกที่เหรอฮะ
มาเต้นะมาตัวเต้นะ
เบี้ยถึงทุนออก
ไปหรอ
หูได้พันมาอาเต้อะหูขนาด
เจ้าคนนี้เนี่ยบ่เจ้าบ่เจ้าบ่เจ้า
เดินหมดเลย
เบี้ยรักเนาะเนาะ
เอาไปใจเลยบักเออ
มันตายเลย
ตายเลยสิ
อืม
ตาย
แพนด้านะ
มา
ถ้าลงไปพังอยู่หัวหายจนขับหัว
หรือบ่ คือเจ้าเขาบ่ลุ่มผลแกรกแกรกอยู่มันเจองวดตัวแม่ตัวเตี้ยเนี่ย
มาบุโค้งได้นะ
มา
แพนด้าไม้เขียม
เป็นตาแพงได้หมา
เออ แพนด้าเป็นเฮา
โอ้ปานนั้นห่วงคือหยังตัวแห้งแห้งน้ำเขา
ไปนำบ่จัก
น้อยๆนะ
เออเฮาก็ไปนำเนี่ย ไม่จ้ะ
ห้วยดาว
ไปขอไอ้ครับไอ้ดาว
เอาไว้ให้อ้ายเต้อีดาวอันนี้พี่น้องเผามันกลางรายการก่อน
กินโลดกินโลด
กินแล้วกินเลยได้
กินเลย
เอาไว้ให้อ้ายน้ำแน่
กินโลดกินโลดนะ มึง
ไข่ไก่บูดดอกอยู่บนเฮือน
มึงจะขึ้นผู้หันนั่น
กำลังแซ่บกลายเป็นแซ่บเลยดาวอ่ะ
มีใครกระแจเมื่อมันขึ้นผู้ มันบอกกระแจมันบินหันคืออย่างนี้
ผู้มีใช่บ่บ้านดาวน่ะ
โอ้ยพูดก่อน
โอ้ยไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา
โอ้ยกูบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งได้ย่านตกผู้
อืม
ทางรถบ่ดูสิบ่ดาว
เฮาเลยสิเมื่อนำ
บุคคล
โอ้ยมันก็คือทางบ้านเฮานี่แหละ
มันไปตีนตามตีนผู้บ่
อืม อยู่ปากเซบ่
ไว้โตมาหา
บักเสียกันทางนั้นบ้านทั้งจัง
บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ
ง่ายผมบาปน้อยช่วยมาหาผมแม่
ขึ้นจังได๋
อยู่ปากซันบ่
ข้าว
กระแพง
อยู่ปากซันบ่
ฮัลโหล
คนละเรื่อง ว่าหลานเจ้ามาเบิ่ง
<laughs>
ฮะ
ปะ
อยู่ไสสะอัตตปือบ่
แห้งไกลอ่ะ
บ่ได้อ้าวมันนี่มีแต่ลูกหลานมาซอยอีหนาใหญ่ ดาวมหาลัย
มันยังแต่ตะกร้านี่
อ้าว
<laughs>
เออ
อ้าวเจ้าคือบ่เอาปลาคุณมาแจมนำ
บ่
มันยังจะตะกร้า
มันยังแต่ตะกร้านี่นะยังเจ็ดให้นี่นะ
สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่แล้วแล้ว
บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเฮ้ย
ครับถ้าเอามืออื่น
ว่าดับเบิลเอาได้เว้ย
มาแจมน้ำมันจังแล้วไว
มันสวยแล้ว
เออ
มันก็สิดูประดัง ปกติเฮาก็ลงเลทไปชั่วโมงหนึ่ง
เราอยู่ใช้สัจเจคุณนะ
ไปเกี่ยวกับรับจ้างแล้ว
แน่เราไปแล้วบ่ทันแล้ว
กินน้ำไม่เท่า ได้นะ
ทางกาดนะคะ
มีแต่แม่ที่ป้อมนะ
แม่นว้าวแค่นะ
รับไป บ่เอากระยามื้ออื่นก็แล้ว
เขาเป็นให้ มีแต่เขาตั้ง
มีแต่มาหมัดเขาคันว่างนะ
เพาะ
มาเขาเรียกว่า เดี๋ยวรู้
โอ้ให้ยาว
มันเป็นไม่300ต่อ
เมื่อคืนนี่ผ้าเหลือมไม่มาบไม่มาบอยู่
กลัวเซ็ตกลัว
เดี๋ยวเอาผ่าตังมา
ใจอยู่แม่
โอ้มันกำลังก่อได้อยู่บ้านนาพ่องตกบักแห้งๆหนึ่ง
อยู่นะว่าตกไหน
หยิบผ้ามาดเด้อผ้าคนเด้อ
อยู่บ้านนาพ่องน่ะตกบักแห้งๆเมื่อคืนนี่
แต่มันบกไก่มันจะเกิดเรา
มันมาทางไหนบ่
ใช่ทั้งเฮายังมาตก
ไปไก่ขนาดนั้นข้างหลังมันต้องตกนะ
บ้านหามคนต้องตก
มาซีมดูฮะ ดาวเอามาซีมดู
อะไรอะไร
ไข่เออ
โตกินเขาเลย
<laughs> ดาวกำลังสีมุมเข้าปาก
ก็ต้องถูกกับปากอะพ่นได้อีกแล้วนะ
ซีมมึงดูไข่ไก่แจ้นี่เป็นแนวไหน
แม่มัวมาด
ของดีมีหน่อยเนาะ
แซ่บ
พอรู้มากมันกินแซ่บเพราะมัน พอได้กินเนาะไก่แจ้นะกิน
มันนัว
ไก่แจ้มันแซ่บมันนัว
มันนัวคือไก่ป่าเห็นปะ
ไก่โยเพิ่นบ่มีเพ
ไก่ในเฮือนนี่คือมาแผ่แท้
จักถ้าบ่มีไก่แจ้บ่ได้กินซัก
บ่มีตายไก่ในเฮือนนะ กินหัวอาหารกินข้าว
สลามมาไปเบิด
บ่ได้ง่ายอะกับ
ขึ้นเงินก็จับใส่กระสอบไปโด
ค้อนบ่แพ้ทุบโลด
อืม
อยากให้มันตายก็ได้
แผ่ขนาดไก่ตี หักมาเสียที่แต่
ไอ้มันจะเป้บ่
เสียที่แต่เดือนหาเดือนหกมาแล้วไก่มันหมักตายหา
มีมาตลอดเนาะ นะฮะเดี๋ยว
เดือนสี่เดือนหานี่แมนแล้วแหละ
แต่ปีบ่
อืม
บ่พลาด
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
ว่าตกขนาดแล้ว
เจ็ดไห่พี่น้อง
เอ้คือกูได้
เจ็ดไห่
ระบาดบ่อยคัดขากู
ปะไออาจสิมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นอาจสิแล้วมืออื่น
ได้จังซี่เบิดเด้เนาะ
เออได้คือแถวตะกร้านี่กัน ได้เข่าอยู่เนาะ อันนี้ว่ามันสิงามมันกับบ่งามปานใดอันนั้นนะ
เออ
บางๆไป
บ่ได้งามปานใดดอก
อืม
ห่วงมัน
งามกับสารพีป่าเลย
อ้ำ
เออห่วงมันได้ ใครกว่ามันงามใครกว่าเป็นฟักพร้าวอยู่
กินน่าให้ยากนะกิน
ง่ายงาม
คุณจะกล้าหาบ่ได้ลง
เรียกบ่ปานใดดอก
ต่อเขาอยู่เนาะเฮ้ย
กินไม่ได้ทุกคน
เอ๊ะแต่ปั่นบ่กอกเฟื่องนี่นะ บ่สิ่งนี้ว่าไว้ยังได้จะหาสอบบ่จ้ะ บ่ตีลกกันกะลกลกเลยว่ะ แต่จะเสียกว่าได้บ่ตีเลยตัวหนาก้อนงวดหนามันดัง จะแกะขึ้นเพิ่นว่า ครับอันนั้น
ว่ากูถือไปที่ยังบ่
กับโต เออ เพิ่นว่าคัน ตื่นนี่เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเออว่าคันบ่ตื่นเด้อว่า
เพิ่น ว่า เสียกลับเสียกลับเพิ่นว่า นัดคิวมาหลายคิวได้นี่เอ็มร้อยนะ
ไป
โอ้ขนาดข่อยยังบ่ได้กินซ้ำลืมว่าเขาก็ย่างงกงกงกลงให้หน้าแล้วบ่ได้กิน
พอแล้วไปบอก รถแต่ว่าหนีมือไปปั่นเขาอันนั้นเลย
ฮะ
ปั่นเขา ไปปรีบ่
เฮาไปบอกแล้วมื้อนั้นน่ะเพิ่นมาให้
ไม่หนีมึงไป เจ็บเด็ก เออ
ไปพานเนาะ
เออ
แต่ว่ามันขาดมันดี
ทุ่งนี้ก็ยังหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเขา ทุ่งนี้ยังหลายเติบอยู่ทุ่งนี้ แต่หน้าแม่บ่าวกัปตันนี่ อาจสิแล้วก่อนหมู่เนาะทุ่งนี้เพราะว่าเขาสไตล์เดียวกันเบิดเลยสุกเบิดทุ่งเลยเนาะพี่น้อง
เขางวดเดียวเขาเฮา
บ่ท่าหลายงวดงวดเดียวกันเลย
นี่เด้อเกี่ยวพอเด้อเกี่ยวเขาเกี่ยวไฟบ่เขา
ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะใส่เขางวดเดียวกะ สุกพร้อมกันโหลดเกี่ยวว่าไปโหลด
ว่ายลืมหมวก
โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันกับสิปิดคลิปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี